คลาครับแน่นอนครับเรามาดูความพร้อมนะครับในการแข่งขัน
ใช่
THEMatch Bangkok Century Cup 2022 นะครับนี่การแข่งระหว่าง
22ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
และก็ลิเวอร์พูลครับ
ครับผมที่
ก็ต้องบอกเลย
แดงเดือดแรกที่เกิดขึ้นในทวีปเอเชีย มาเกิดที่บ้านเราประเทศไทยครับ
คุณคิดว่าใครชนะ
ตอบแบบรักษาน้ำใจกันแล้วกันนะฮะ เสมอแล้วกัน2-2
ผมแบบนี่แบบผู้อยากให้เป็นอย่างนี้เลยนะ
ครับเนี่ยฮะ
อยากให้เสมอ 2-2 เหมือนกันแล้วก็ผมไม่รู้เขาจะแบบอะไรนะมียิงจุดโทษป่ะถ้ามียิงจุดโทษผมให้คุณได้แชมป์เลยนะ
ครับ เอาทำไมอะพี่
เดี๋ยวคุณไม่มีถ้วยกลับบ้าน
อ๋อ ก็คือว่าถ้วยเยอะแล้วลิเวอร์พูลเยอะแล้ว
ก็คิดว่าปีหน้าก็น่าจะพอมีถ้วยบ้าง
แต่
หรือมีลุ้นแล้วกันมีลุ้นเข้าไปลึกๆหน่อยมันก็เป็นความสุขในการได้ลุ้น เผื่อ
ครับ
ไม่มีถ้วยมานานกี่ปีแล้วฮะโทษที
10 กว่าปีแล้วครับ
มีสักถ้วยหนึ่ง
เอามีแค่ถ้วยยูฟ่าครับครับ
ยังไงได้ถ้วย THEMatch ไปเรียกว่าเอาเรื่องเอาชัยหน่อยดีกว่า
เอาชัย โอเค ขอบคุณครับที่ให้ถ้วย
ยินดีฮะยินดีฮะยังไงเชิญชวนกันมาชมเลยนะครับ
ใช่ครับ
THEMatch นะครับ Bangkok Century Cup 2022 นะครับ
ถูกต้องครับ
12 กรกฎาคมนะครับอยากทราบรายละเอียดติดตามรายการ Amazing เดินหาเรื่องนะครับได้คุยกับพี่วินิจโอ้โหตัวจริงเสียงจริงเลยได้เห็นความพร้อมได้เห็นทุกๆอย่าง
ครับ ใช่ เจ้าของโปรเจกต์พันล้าน ของที่นี่นะครับ
ใช่เอาล่ะติดตามกันได้ครับ